สวัสดีครับ อยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ
เองเฮลอะไร
เฮลเฮลเฮลบรอ
เฮลซีบอเจ
เฮลซิโบจิ
แล้วโทรมา
เอา เอาก็เขาว่าไม่ได้ทำงานไม่ใช่ป่ะวันนี้
ว่า
เอาเมื่อคืน หมอพีมาด้วยป่ะ
มานั่งเล่นแป๊บเดียวมาเบิกตังค์
ออกจากบ้านได้แล้ว
มาเบิกตังค์ตังค์หมด
ตังหมด
เราตังค์ไอ้
พี่เราได้เงินเดือนกี่แสน
เบิกตังค์ขโมยไอ้โอ้ยสนิท เอ็นอ้อยวางปรับ50 รอบเลย
ยังไม่เห็นเงินเดือนพี่เราเลย เราเป๊กหมดแล้ว
เข้าบัญชีหมดแล้ว
เอาบัญชีใคร
บัญชีเขา
เอาพี่เรา เปิดบัญชีด้วย
ตังค์เป็นหนัง
โอ้เสียเหลาตัวนี้
พี่จะให้แต่ร้านหมด
ให้ร้านเดือนละพันเก็บไว้ 2-3 พัน
มึง
เงินมันเกือบ50,000แล้วเนี่ยเรา
เฮ้ยยืมเลยยืมน้องเอาไปจ่ายครับคุณรถ
เราเก็บไว้แต่งเมีย หือกี่หือ ได้อะไรกินข้าวนี่
ยังบ่ได้เฮ็ดเลย
อ๋อ สุดรอใส่ไฟคืนทำไมใส่กันชนคืนทำไม อู้เสียงเหมือนรถหมอผีเลยไหม
พอวิ่งงาน
ฮะ วิ่งงานอะไร
วิ่งงานอะไรไง
พี่ตักให้ผมหน่อย
วิ่งงานในนั่นนะ
งานไหน
งานในนั่นไง ธุรกิจมืด
อ๋อธุรกิจมืด
วิ่งงาน
ขายถ่าน งานดี
พี่เราเห็นเคสโทรศัพท์ผมไหม อยู่บนรถอ่ะ
308
อย่างนี้แต่60นี่ก็หมอลำแล้วพี่ เอาจริงคันนั้นอ่ะ
อ๋อมือเรียจุ่มปูเลย
แต่ถ้าเกิน60หาย
ตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ต้องเหยียบไปถึง120ใช่ไหม
ต้องเหยียบไปถึง100ถึงจะหาย
ใช่ใช่
90ก็หายแล้วพี่80 90แล้วก็ถ้าผ่อนมาเร็ว60ก็
เนี่ยพี่เรานั่งจนรู้แล้วเนาะ
เอา ลืมเป่ากเราหน่อย เอากลับไปคืนเคาะใส่ ต้องเอาปั๊มลมมาข้างนอกอ่ะ ข้างในที่มันเกรงใจเขาเวลาสตาร์ท
เขาไม่อยู่แล้ว นี่ที่อื่นฟรีเครื่องไว้ทั้งวันไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วนั่นเขาเหรอ
ใช่ไหม
อันนี้เราโดน
นี่เรา
เราทำอะไรก็ผิด
เพราะเราไม่มีสิทธิ์
นี่ไปขุดแต่ตอหม้ออย่างเดียวกับทราย
โอ้จากงานเลย
งานเหมือนเขา เช่ารถแมคโครไปทำงาน
อืม
ติ๊กติ๊ก
แต่เราทำชั่วโมง <laughs> จอดตู้มาเพื่ออะไรเงี้ย
ชั่วโมงนี้เอาเยอะจดเอาจดเอาอย่างเดียวเลยสน
ประมาณ4 ชั่วโมง
ก็มันเสียค่าถ้าเราเอารถมาทำงานมันได้เยอะใช่ไหม
อืม
อันนี้มันเหมือนมันเสียเวลาเรา
คิดค่าเสียเวลา
แล้ววันที่2นี่กี่โมง
แกไม่ได้จดหรอก
วันที่2เมื่อวานก็บอกแล้ว4 ชั่วโมง
วันที่2 4
4 ครึ่งเออเป็น12เออ4 ครึ่ง 4 ครึ่งแล้วได้อีก4
ไป เดี๋ยวสูบบุหรี่ก่อน
ที่บุรี
ที่เราต้องไปโชว์
มันเมื่อไหร่จะลงถึง20
โอ้ก็พี่ก็ต้องเอาโควิดมากระจายในประเทศให้เยอะที่สุดอะ เหมือนในช่วงแรกเห็นไหม23 บาท22 บาท20 บาท น้ำมันเนาะ
ไปร้านกางเกงด้วยนะมีไหมแถวนี้ ซื้อกางเกง
กูจะแพงนะพี่
ฮะ
แพง
วะ
ครับ
ก็ต้องซื้อ
ใส่ของแพงไม่เป็นคัน
นี่
คันกระโด
สายหื่น
นี่ เดี๋ยวแป๊บเดียว อ่ะช่วยอ่ะ
สงสารน้องอีกนี่
ของยาเนี่ย
เออฟองยาเนี่ย
เอ
นี่กระโดดนะ
เฮ้ยพี่ทำเล่น
ช่วยบุหรี่
นี่พี่ถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ย <laughs> เอาจริง
แต่พี่ผมไม่ไปดิ
แล้วเด็กขี่มอเตอร์ไซค์
คิดว่าได้ไม่ได้กลับบ้านหรอ
ต่อ ไม่ดูแล้วบุหรี่
สาธุ
เข้าใจ
ดูดมาไม่ขึ้น
อันนี้เขาจะไปซื้อกับข้าวกันใช่ไหม ก็รอกับข้าวอย่างเดียวครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้ายักษ์ครับว่าจอดอยู่ไหน ก็เตรียมส่งมอบไปสุรินทร์นะฮะ <laughs> ส่งมอบเนาะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า ฮะ ก็พี่ใส่แล้วพี่ชอบลืมไง อยู่บนคันนี้เปล่า ไอขาจับโทรศัพท์มาไว้คืนแต่เมื่อวานแล้วเด้อ ฮะ
ตั้งก็
ออกมอไซค์นิดนึง
ไปครับไปดู อยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ก็ยกระแนงใส่เรียบร้อย พร้อมส่งมอบครับเนี่ยเห็นแต่ตูดหน่อยๆนี่ครับ ยกระแนงใส่แล้วครับพร้อมที่จะไปจอด ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ล้างเยอะนะครับล้างแค่ ภายนอกครับ ก็จะได้เอาไปจอดอยู่บ้านครับเพราะว่า เถ้าแก่สั่งจอด สงสัยวิ่งงานไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มค่าแรงคนงานคนขับนะ เถ้าแก่ขาดทุน ก็เลยสั่งจอด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้ล้างเยอะครับล้างแค่พอ ไม่มีดินติดนะครับแต่ว่ามันเป็นคราบเฉยๆคราบ ดินเหนียวครับ พวกสีอะไรก็ยังแบบ4 เดือน 5 เดือนนะครับที่ขับ เดี๋ยวรอครับยังเงาเหมือนเดิมครับ เสียหายอยู่2อย่างครับมีมิชลินกับ เสาธงครับ ธงข้างซ้ายนี่หักนะครับขาจับเสา นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเสียหายครับ มีมิชลินเกาะสายไฟนะครับ แตกเลย หลุด <coughs> กระเสาธงด้านซ้ายเห็นไหมมันเบี้ยวเข้า ข้างใน นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ อุ้ยไม่ใช่สองดิ ฝาอันนั้นน่ะไอ้ที่ปิดถังน้ำมันนะครับ ตอนนั้นหลุด รถเหยียบ เบี้ยวหมด ก็เลยไม่ได้ใส่คืน แล้วก็อะไรอีกวะ น่าจะไม่มีแล้วนะ ยางระเบิด2 รอบ แต่เรื่องเครื่องเรื่องอะไรไม่มีปัญหามีแต่พวกชุดแต่งเนี่ยครับ มิชลินก็ตัวข้างซ้ายนี่ก็ เหมือนว่ามันจะแตกหมดแล้วครับ แต่ข้างขวาก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับสภาพก็เหมือนเดิมครับหล่อๆเหมือนเดิม มีอะไรอีกที่หาย ไม่มีแล้วนะ ก็มีแต่รอยบุบ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ว่ามันโดน ดินตกใส่มั่ง เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ ไม่น่าจะมีนะ ก็มีแต่ท่อนะครับ ที่มันเบี้ยวตรงนี้นิดหนึ่งแค่นั้นแหละ ส่วนทางนี้ก็ เนี่ยมันเบี้ยวตรงนี้ครับ แมคโครตักมาแล้วดินตกใส่ ตากเรียบร้อย ข้างหลังก็ ถลอกนิดหน่อยๆครับตรงฝาท้าย ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับของรถขนดิน รถวิ่งดินมันต้องถลอกนี่แหละครับเพราะว่า แมคโครก็ดัน มันต้องถลอกอยู่แล้วครับ ไปครับ ดูเสร็จแล้ว <coughs> ก็ที่ยังวิ่งอยู่ก็มีเสียบอยน้องนนท์ กับไอรถทอทงนะครับ แต่ไอทอทงไม่ได้มานะครับ นี่ก็เป็นปุงกีของใครวะของคันไหนวะ คอยสมพงษ์วะ น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ปุงกีสมพงษ์ นี่ก็ตื่นมาทำอะไรก็ไม่รู้มายืนเด้า อันบังฝุ่นอยู่นั่นแหละ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังไปซื้อกับข้าวอยู่นะครับ เหลือแต่พี่เหลา เป่ากรองยังพี่ กรอง
ไอ้นานไปวุ่นวายอะไรกลับมาพา
เฮ้ยอยากโดนต้มเหรอ ไอ้นี่
สายป่วน
นี่มันอ้วนขึ้นเลยเนี่ย รู้สึกว่ามันอ้วนขึ้นเลย
ป่วนนะ อย่างนั้นมาเริ่ม
เนี่ยรถประจำตำแหน่งผม นี่ก็อยู่ ที่บ่อเดิมนะครับอยู่หน้าบ้านเสียตินครับ
จากเจ้ายักษ์ก็เป็นที่นี่
ครับ
รถประจำตำแหน่ง
<laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ